สวัสดีค่ะ
โอ้ย
กับช่องแม่ดากกอกนะคะ
มันก็ยากแต่ผู้สาวงามนี่แหละเอ้ยไปดูแลดอกหาแต่มองแต้มมองแต้มเลย
เอาขั้นหน่อย
นี่นะคะดอกไม้
รถแม่ไปเอามอเตอร์ไซค์ดี
บอสเดี๋ยวกันนี้ เอา
นี่
ดอกไม้ช่อใหญ่นี้จะเอาไปไหนคะ
อันนี้ FC ต่างประเทศนะครับ
เอาไปพี่นะ
เอ่ยชื่อได้ The Sun Channel
เดี๋ยวมาส่ง
ช่อง YouTube The Sun Channel สั่งมาว่าให้นำสิ่งนี้มอบให้ป้าแตนให้ได้
แม่ไปรถพุ่นแม่ไปพุ่นแม่
นะครับ เราก็จะ มอบภารกิจนี้ให้กับ คุณทนายแคทเป็นผู้ส่งมอบความปรารถนาดี
ต้องขอเป่า
ผ่านช่อดอกไม้ดอกนี้ให้กำลังใจป้าแตนเนาะ
ค่ะ
ให้คุณทนายแคทเป็นผู้มอบให้
ค่ะ
ส่วนพี่หลวงก็หลุดเป็นท้ายรถ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ตามไปดู
จะไปมอบตอนนี้เลยบอกค่ะ
มีหลายอย่างมีหลายอย่าง
ให้คนหมดก่อนค่อยไปก็ได้
ค่ะ
เอามาล้นหลามเป็นกำลังเลยเป็นกำลังเลย
ค่ะ โอ้ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
เอาเดี๋ยวของเอาชิดก็มีนะ
ค่ะของคิดก็มี
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้
เอาก็มีไฟไม่ได้ไฟเลยค่ะ
นี่นะคะ ดอกกุหลาบช่อใหญ่นี่ค่ะจะเอาไปมอบให้ป้าแตนนะคะ เป็นของ FC ต่างประเทศนะ
เอาไปเด้อไปเด้อ
เอามา
คะ
เผื่อลุงเผื่อป้ามีธุระไปทางอื่นก่อนเด้อ
พวกรอมาเบิ่งก่อนหนาสิขึ้นมาปกไหม เอามา หันมาจากเขียนปกใหม่
ค่ะ
แม่ค่ะแม่ ก็หมดมันแบบไม่ได้
เอาเปลี่ยนปกใหม่ถอดต้องเปลี่ยนแว่น
โอเค
เปลี่ยนปกมันต้องเปลี่ยนแว่นเลยบอกคะ
ถ้าจะไปปกต้องเปลี่ยนแว่น
หาทำไมต้องเปลี่ยนแว่นเอารอ
เอาแว่นนี้มันจะเข้าถูกโฉลก
เนี่ยหน้าขึ้นอีกนิดนึงโอเครอโอ้ยรอจะมาตั้งมาแต่ที่ร้านนี่
รอจนรอจนรู้ว่าเป็นเทศดีคนถามหา
แต่เศร้าแท้คุณน่ะ
พี่ดาไปไหนคนบอกว่านั่นเด้พี่ดา
เอ้า
นึกว่าเรียดีคนบอกว่า
ตีอ่ะดิ งานไก่เชิญเลยเหรอ
เอาเมื่อคืนนี้คอยนานบอกว่าอีก1 ชั่วโมงถึงจะถึงก็เลยกลับก่อนเมื่อคืนนี้
โอ้ยหนูเริ่มขับผิดก่อนคนขับรถเด้อ
ก็เลยพอถึงบ้านกลับมาอ้าวมาถึงแล้ว แต่ไม่ได้ย้อนกลับมาอีก
ถ้าแม่เข้าไป พูดดิ
แม่น่ะไปพุ่นเจ้าย่อรถไปก็เอาไปซอบรถ
ไป ไว้แล้วไปเนาะ
อ๋อเดี๋ยว
น้องสาวหลาเว้ย
ในไม่ว่าผมห้ามรถแม่เด้อ
ไปเป็นบ้านเลย
เอาห้ามโฮมรถผมโกงมันตายได้
โอ้
ฮะ
ยนี่แหละ
ไปบนต้องมาเจ้าห้ามโฮม
เดี๋ยวให้มัน
นี่แหละ
แม่
แก้ตัวก็ได้
เป็นเหตุผลหนึ่งที่
รถกับกล้วยไปกลางถนนหมดเลยเนาะ
ไม่ชวนแม่บ้านมาด้วย
ป้าดมันก็ช็อตแล้ว
รถกับว่ามันรถผมไหม
มันฉี่ค่ายากน้ำเสริมสวยมันนี่แหละ
อ๋อสิค่ายาก
ว่าจะบอกคือบอก
สิค่ายากนำความงามบ่คะ
เออ เดี๋ยวมันฝนตกนะไปก็เปียกหมดสีว่าท่านเอ้าหน้าฝนก็มาไปเด้อมา
รถอะไรแม็กไปบอก
ผู้หญิงนะถ้าจะออกจากบ้านถ้าไม่สวยไม่มั่นใจค่ะ
เออไม่ เออ
แต่ว่าเขาต้องถ่ายเจ้าถ้าเจ้าขี่ไป
นั่งกับยายก็ได้เด้อมันขึ้นง่ายเพราะว่ารถยายมันรถเก๋งมันขึ้นง่ายกว่าเพราะว่าเขามาลงที่
เดี๋ ยวของออเดอร์ที่เราสั่งมาเนาะเดี๋ยว
ตั้งแต่ที่บ้าน
เดียวกันอยู่แล้วยายเขาจอดตรง
เอามาด้วยไหมหรือว่ายังไง
สวัสดีค่
นั้นแล้ว
เอามอเตอร์ไซค์
ะ
โอ
ก็ได้
จะนั่งกับยายก็จอด
เคเดี๋ยวไปเจอหน้า
อันนั้นก็ซ้อนได้ไหมซ้อน
ร้านกาแฟ
อันนี้ซ้อนได้แล้วกอดเอา
น้ำร้อน
จาก
แน่น
นะดูซิ
ดูแลหลาน
แน่น
จะกอดหุ้มไหมล่ะพุงเอวพุงใหญ่น่ะ
เช้าจะเอาข้าว ด้วย
รถมันจะรับน้ำหนักได้ไหมนั่นน่ะ
ได้แม่ก็ยังขี่กับพ่อเลย
แต่ว่าพี่หนักใช่ไหม
ยายมาแต่
ใช่
มาตั้งกี่โมง
คุณแคทที่ฝากอันนี้
มากี่โมง
รับผิดชอบนะ The Sun Channel เป็นผู้
เฮ้ย
เดอะซันชนอนนะคะ
Sun Channel
ไอ้ก็ถือช่อดอกไม้แล้วก็มาสนใจ
ซ้อนท้ายโอ้
ดู โอ้ซิดอยากจะให้
โอ้ยอันไหนก็สิป้อมใส่โกอยู่ของผู้เดียวนั่นนะ
ซิ ดนะเห็นสวยๆไม่ได้นะอยากจะให้ซ้อนท้ายเลยนะ
โอ้ยเงือดไหล
ยาย
เออ
ไม่มีรถกลับ ไม่มีรถกลับก็
แอน
โอ้ยเป็นเจ้าภาพนี่ให้แขกไปรับเอาโอ้เงิน
จะให้ซ้อนท้ายตัวเองนะคะ
แม่เป็นพ่อ
ไหล
นอร์เวย์ใช่ไหมคะ
เห็น
นอร์เวย์นอร์เวย์
ถ้าเราจะสิ
นอร์เวย์
The Sun
ไปอยู่เขา
นะคะ
Channel
The Sun Channel นอร์เวย์นะคะ
แต่ว่า
ประเทศนอร์เวย์
อันนี้ใครสั่งดอกไม้
เก้าห้าคนละสมุนแล้ว
แต่ว่าการ์ดที่เนี่ยไม่มีการ์ดให้ก็เลยไม่ได้ติดแล้วก็บอกเอาว่าความปรารถนาดีของ
คืน 200 ที่เหลือง
The Sun Channel นะครับ ช่อง YouTube ต่างประเทศนอร์เวย์
ยินดีต้อนรับกับการเปิดบริษัท
ก็ไปยืนอยู่ข้างมันโอ้เห็นรถ
ให้ ใช่ใช่
แม่ใช้แม่กันแม่
เปิดกิจการเดี๋ยว The Sun Channel ก็จะมีออเดอร์มา TP 790ต่างหาก
แม่แม่ที่มัน
ตอนนี้เขาเห็นเรามาเขาก็เลยประสานมาทางนี้กัน
สีขาวมันอยู่ในเฮือนพ่อ
นะ
ทำสวน
พ่อเข้ามา
อ้าวแล้วพลขับเราไปไหนแล้วอ่ะ
ที่ร้านทนายแคุณกระลง
เข้าน้ำ
เอาอีกแล้วอันนั้นก็ได้
บอกว่าฝาก
ขอบคุณ
ไปแอบกินยาเบาหวานเนี่ยนะ
ปานปานปานต้อท่อตรงกัน
โอ้ยเนาะ
นะคะ1,100
ทนายแคทด้วยเพราะว่าไปดูช่องให้สม
อ๋อขอบคุณมากๆค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากทุกกล้องเลยทุกช่องเลย คุณยายสมรด้วย
ค่ะนี่นะคะ
นะ
เดี๋ยวให้สะดวกอ่านให้
แม่ดาด้วยแล้วก็เสาปานด้วยแล้วก็ช่องเบนซ์ด้วยพี่สมบัติด้วยเนาะ
พี่เบนสวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณย่าหนิงด้วยใครยังไม่กดติดตามช่องพี่หลวงก็ถ้าว่างก็กดนะ
ค่ะ
ถ้าว่างก็กดนะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
นะ ก็
ทนายแคทครับนี่มอบให้นะ เอาพี่จะให้เนี่ยไม่รับเหรอ
เอาด้วยแม่แต่ทนายตกใจเลย
ไปเดี๋ยวเราเผื่อต้องลุงกับป้าเผื่อมีธุระทางอื่น
ค่ะ
ตอนนี้อยู่บ้านเราก็รีบไปก่อน
อันนี้มันจะ
เอาไปเด้อไปเด้อไปตั้งกล้องข่าวเราเด้อ
ค่ะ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 
เจอกันหน้าบ้านเด้อ
เจอกันหน้าบ้านลุงนะคะ
ก็มีธุระผมจะไปไล่มาเลย
ฝนกำลังตก
ฝนก็กำลังจะมานะคะ
ฝนจะตกก่อน มาแต่เอาฝนมานะเลยทนายเชีย
แค่เอาฝนมาด้วยตกตลอดเลย
เพราะว่า
มาแบบซุ่มช่ำ
ทนายแคทหันหน้ามาค่ะยายจะเอาขึ้นมา
นี่ทนายแคทนะคะ สวยมากค่ะ
ไม่เป็นไรเราก็ต้องตากฝนไปก็ได้
ทนายสาวนะคะ
เขายังไม่ได้เข้าไปครับ
สวัสดีนะคะทั้ง21ท่านนะคะ นี่นะคะ
นี่เหรอ
ทนายแคททั้งสาวทั้งสวยนะคะ
รถนั้นเลย
ทั้งก่อนที่จะ
ทำนี้จากผม
จะเป็นกับทนายแคท
อ๋อนี่เป็นกล้องวิดีโอเฉยๆใช่
ไม่เปิดกล้อง
ค่ะสำหรับ
ไหม
อันนี้วิดีโอแต่ว่ากด
คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ